สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด Box Draw Worldwide Club Stars นะฮะ อาทิตย์ที่เท่าไหร่แล้ววะ 6หรือมั้งใช่ปะ6หรือ7น่าจะ6มั้งนะ โอ้โห มาบ่อยซะเหลือเกิน มีโด มีอาซา มีเลวาน มีอาเกโรวมมีฟันได แล้วก็ DKR แถวบนนะฮะ แถวบน แถวล่างสุดเหรอ ล่างสุด กลุ่มเดียวกันนะฮะ โอเค มา งบ 1 ล้าน GP อีกแล้วนะฮะ 1 ล้าน GP ขอดำสัก 10 ตัวก็แล้วกัน ขอดำสัก 10 ตัวก็แล้วกันนะฮะ งบ 1 ล้าน GP ลุย แล้วก็ลุย แล้วก็ไปลุยกันนะฮะ มา 1 ล้าน 1 ล้าน อาทิตย์ที่เหลือเปิด 1,100,000 ได้ดำมาเยอะอยู่นะ คุ้มอยู่นะ อิตาลีครับผม อิตาลี บอลทอง ไม่เอา ไม่เอาบอลทองสิ เอาบอลดำสิ นะฮะ เอาบอลดำสิ มา ลุยต่อ ลุยต่อ นะ โด เป้าหมายเราก็คือโดนะ โดเปิดยากเหมือนกันนะ อิตาลีครับผม โดบล็อกดอเปิดยากนะ โอ้โห บอลทองอีกแล้ว เห็นไหม โดบล็อกดอเปิดยาก ไม่เหมือนเมสซี่เลย เปิดเมื่อเช้าก็ไม่ได้ โด โอ้ โคตรเซ็งเลย เอาจริง เปิดไม่ได้โดโคตรเซ็งเลย โดแม่งโคตรโกงอ่ะตัวเนี้ย โดเวอร์ชันนี้โคตรโกงอ่ะ แต่เปิดไม่ได้อ่ะ ลิเวอร์พูลฮะ เบอร์ 23 เลยเหรอ เบอร์ 23 ใครวะ ชากิรี่นะฮะ เบอร์ 23 ไป ดำยังไม่มาเลยวะ เปิดไป 4-5 ครั้งแล้ว ดำไม่มา ก็แย่แล้วฮะ เหมือนจะเกลือยังไงไม่รู้วะทุกคน เปิดไป 4 ครั้งดำไม่มาเลย เหมือนจะเกลือยังไงก็ไม่รู้ นะฮะ เหมือนจะเกลือว่ะ อังกฤษครับผม อังกฤษ สวยมาแล้ว เอ้ย ขวาขวาฟันได้เหรอ สวย แม่ได้ฟันได้แถวบนว่ะ ดำตัวแรกแถวบนว่ะ เฮ้ย ใช่เล่นว่ะ เฮ้ย ได้มา 1ฮะ สวย ฟันได้ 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 ต่อไปก็คริสเตียโนอาซาอะไรเงี้ย ขอแถวบนนะ ขอแถวบนนะ เอาไปปุ๊บใช้งานได้เลยอะแถวบน อังกฤษฮะ มีอาเกโร่แถวบนอยู่อาเกโร่ แมนยูนะฮะ เจม โอเค เฮ้ย ลูกชอไม่ใช่เจม ลูกชอนะฮะ ไป ดำมา 1 ตัว โอ้โห ดีใจดีป่ะวะเนี่ย แต่แถวบนนะเว้ย ได้แถวบนนะ อังกฤษอีกแล้ว เฮ้ย อาเกโร เบอร์17เรียบร้อย ถ้าเป็นอาเกโรนะเป็นแถวบนนะมันจะสุดกว่านี้นะ อยากได้แถวบนให้หมดเลย มันจะเจียมเลยนะ เรียบร้อยครับผม แถวบนแถวบนเรียบร้อยแถวไหนวะแถว2ปะ เรียบร้อยแถว2ก็โอเคนะ แถวบนมีอังกฤษอยู่3คน อิตาลี1สเปน1แล้วก็ บาเยิร์น1นะฮะ ไป ขอแถวบน โอ้โหข้ามเลยอย่างเงี้ยข้ามเลย โอ้โห นะฮะ มาลุยกันต่อครับผม ลุยกันต่อ ขอแถวบนขอแถวบนโอ้ดำมา1ตัวเองว่ะ มาน้อยนะเนี่ยเฮ้ย เลวาน เลวาน เท้าขวา เบอร์9สวยแถวบนว่ะโอ้โห วันนี้ ดวงบอลดำแม่งมีแต่แถวบนเลยว่ะเฮ้ย เอาเรื่องจัดๆเลยนะเลวานดอฟสกี้ฮะ มาแล้วแถวบนมา2ว่ะ คิดว่าโดจะมาไหม คิดว่าโดจะมาไหมทุกคน ดำมา3ตัว คิดว่าโดจะมาไหมอังกฤษอ่ะมี DKR กับอาเกโรเท้าซ้าย แมนซิตี้เบอร์19นะฮะ ซาเน่ โอเค ซาเน่แถวไหนวะ ไม่แถวบอลแน่ๆน่าจะแถว3แหละนะ น่าจะแถว3นะซาเน่86ไงถ้า85เนี่ยแถวล่างสุดเดี๋ยวถ้า85เนี่ย แต่ต้องการแถวบนเว้ย นี่ไงโดมาแล้ว โดมาแล้วโดมาแล้วหรือเปล่า บอลเงินมาแต่ไกลฮะ บอลเงินมาแต่ไกลเลยตอนนี้ดำมา4ตัวนะฮะเหมือนจะคุ้มเหรอถามว่าคุ้มไหมก็แถวบนมา2นะ ก็ได้อยู่นะ อิตาลีครับผมคริสเตียโน่ฮะ เท้าขวา คูลิบารี่เหรอ เบอร์26คูลิบารี่นะผม โอเคแถวบนปะ ไม่น่าใช่เฮ้ยหูดำ หูดำ2ตัว โอ้โหมาว่ะดำ2ตัวนะฮะคูลิบารี่โกเก้นะผม คูลิบารี่น่าจะแถว2นะ คูลิบารี่น่าจะแถว2นะฮะ แถว2โกเก้แถวโอ้โหแถว4โอ้อยู่ล่างสุดเลย แถวบนออก2ฮะ แต่ต้องการแถวบนว่ะ แถวบนคือได้ไปคือใช้งานได้เลยอะ ได้งานแน่ๆแหละใช้งานได้แน่ๆแหละ นะฮะ ไป อิตาลีครับผมคริสเตียโน่คริสเตียโน่ เท้าขวาอีกแล้วนะน่าจะเป็นซาวิกนะ เบอร์17นะฮะ โอเค เรียบร้อยอิมโบบิเล่ <laughs> นะอิมโมบิเล่ โอเค แถว3มั้งอิมโบบิเล่ อุ้ยดำมา7ตัวเลยว่ะ ดำมา7ตัวแล้วนะคุ้มไหม ค่อนข้างโอเคนะ ดำมา7ตัวฮะ อังกฤษครับผม อาร์เซนอล บอลทองซะด้วย เปเป้ป่ะ เปเป้ มา ขอแถวบน <laughs> ขอแถวบนเยอะๆ อยากได้แถวบนเยอะๆนะ อยากได้แถวบนเยอะๆ อิตาลีฮะ นาโปลีบอลทอง นาโปลีบอลทอง ไป ยาวๆครับผม มีฟันได มี อีกคนใครวะเมื่อกี้ อีกคนใครนะ ลืม สเปนนะ อาซาดิ ถ้าสเปน เอ็ดมาริดว่ะ เจ้าฟิลิกว่ะ เราได้ใครวะเมื่อกี้ เราได้ใครนะ แถวบนน่ะ มีฟานไดคนนึง อีกคนนี่ลืมเลยวะ ลืมเร็วจังวะกู <laughs> ลืมเร็วจังวะ สเปนนะผม สวยเท้าซ้าย นึกว่าเมสซี่ตกใจ แพ็คนี้ไม่มีเมสซี่นะฮะ <laughs> ลองเล่นะผม นะฮะ ลองเล่นะ แพ็คนี้ไม่มีเมสซี่นะ เห็นเท้าซ้ายนะ โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ดำมา8ตัวแล้ว โอ้โห งบ1 ล้านดำ8ตัว ยังไม่หมดเลยเนี่ย สเปนนะผม โอ้โห สามครั้งติดเลยสเปน น่าจะหมดปะ น่าจะหมดแล้วมั้งดวงเนี่ย ดำมา8ตัวว่ะ เหลือเงิน500,000 ดำ8ตัวเหลือเงิน500,000 เหลือค่อนข้างเยอะ อังกฤษฮะ อากิโรเดเคีย โอ้โห เบอร์39 แมนยู แมนยูมาบ่อยยังวะ แม็กโทมิเน่ แมนยูมาบ่อยนะ แต่ก็ไม่ใช่บอลดำนะฮะ เป็นบอลทองซะส่วนใหญ่ อิตาลีเนี่ยอย่างเงี้ย ฝรั่งเศสเหรอ จบเลยถ้าฝรั่งเศสเนี่ย น่าจะจบฮะ ไม่มีบอลดำปะ ฝรั่งเศส เพลงนี้ไม่น่ามีหรอ หรือว่ามีหรือว่าไม่มี อาจจะมีก็ได้นะ แต่ยังไม่ได้ดูว่าฝรั่งเศสมีใครบ้างไง นี่ไง คริสเตียโน่ คริสเตียโน่ เท่า โอ้โห บอลทองอีกแล้วนะฮะ เอชลียังก็มานะ เอชลียังก็มา ดำมา10ดำมา8ตัวไม่ขยับเลยฮะ ยังไม่ขยับเลย 8ตัวเนี่ย ฝรั่งเศสอีกแล้วกดข้ามเลยแล้วกัน ฝรั่งเศสกดข้ามเลยแล้วกันนะ เหมือนหมดลุ้นยังไงไม่รู้ว่ะ ถ้าไปฝรั่งเศสอะ เปิดทุกแพ็ค ถ้าไปฝรั่งเศสคือหมดลุ้นป่ะ ในใจผมนะ ในใจผมนะ ที่ไม่ใช่แพ็คฝรั่งเศสนะ โอเค อิตาลีฮะ อิตาลีลุ้นตัวดีที่สุด มันเปิดยากจังวะคริสเตียโน่เนี่ย แถวบนอุตส่าห์มาตั้ง2ตัวแล้วนะ โอ้โห บอลดำไม่ขยับเลยทุกคน บอลดำไม่ขยับเลยนะ ฝรั่งเศสว่ะ โอ้ ฝรั่งเศสบ่อยเหลือเกิน มาบ่อยเหลือเกิน ฝรั่งเศสเนี่ย มาบ่อย มา อิตาลีครับผม ต้องได้แล้วจริง โอ้โห ยังไม่ได้อีก ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ คริสเตียโน่ แม่งดำ8ตัวไม่ขยับเลยว่ะ ไม่ขยับไปไหนเลยอะ เฮ้ย บาเยิร์นเหรอ เฮ้ย เลวานมาแล้วนี่ เลวานมาแล้วนี่ เหลือใครอ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง นาบรีเหรอ เลวานมาแล้วนะ บาเยิร์นอ่ะ มีนาบรีปะ มา ไปไหน โอ้ ไปไหนของเขา เหลืองบ 300,000 300,000 ฝรั่งเศสอ่ะ โอ้โห มันไม่มีบอลดำเลยไม่ใช่เหรอ ฝรั่งเศส คน บอลดำไม่ขยับเลยอ่ะ อยู่ที่8ตัว บอลดำไม่ขยับเลยสัก อีหยังวะ อีหยังวะ ขอสัก10ตัวนะ แต่มันไม่ขยับเลยดิ บอลดำอ่ะ อังกฤษฮะ ขอแถวบน บอลดำเท้าขวาเบอร์อะไรวะน่ะ เบอร์อะไรวะน่ะ เบอร์7เหรอ สเตอร์ลิงเหรอ ไม่แถวบนแน่ๆแหละ ไม่ใช่แถวบนแน่ๆแหละ ที่รู้ๆ ไม่ใช่แถวบนแน่ๆ สเตอร์ลิงนะฮะ แต่ก็มาบอลดำฮะ อีก1ตัวก็คุ้มแล้วนะฮะ อีก1ตัวก็จะคุ้มแล้ว1ตัวก็จะคุ้มแล้ว สเปนนะผมอาซาว่ะ เอาจริง อาซาต้องมาสเตเก้น ก็ได้อยู่ฮะ ก็ได้อยู่ แต่ไม่ใช่แถวบน สเตเก้นนะฮะ โอเค ดำมา10ตัวแล้ว ดำมา10ตัวแล้ว เท่าทุนแล้วนะฮะ เท่าทุนแล้ว แสนละตัว 1 ล้านก็10ตัว ไปลีกไหนวะน่ะ 200,000สุดท้ายฮะ 200,000สุดท้าย คิดว่าจะได้ปะ อาซาโรนโดเนี่ย แถวบนเนี่ย โดเปิดยากกันจริง บล็อกดอเปิดโดได้ยากมากๆเลย อังกฤษครับผม มีเดคีอา เท้าซ้ายเหรอ เท้าซ้ายแมนซิตี้นะฮะ แมนดี้ โอ้โห โอ้โห คริสเตียโนอาซา เหลือเดบรอยไม่ใช่ดิ อากิโร่ เดเคอา นะฮะ ที่เหลือๆนะ ที่เหลือแถวบนนะ โอเค ไม่ขยับอีกแล้ว บอลดำไม่ขยับอีกแล้วอะทุกคน มันไม่ขยับอีกแล้ว มันอยู่ที่20อะ มันอยู่ที่10คนน่ะ เหลือตั้ง20คนนะ นี่ไง อาซา อาซาต้องมาแล้ว เอ็ดมาริดอีกแล้วว่ะ มาบ่อยนะ เอ็ดมาริดเนี่ย มาบ่อยนะ มาริดยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย กูถามจริง นะ มา อังกฤษอีกแล้ว เดคอากิโร่ โอ้โห บอล แมนยูมาบ่อยจังวะ เรดฟอร์ด มาบ่อยเหลือเกินแมนยูเนี่ย จริงๆเรดฟอร์ดมันควรบอลดำไปแล้วนะจริงๆเฮ้ย มาซิเยาไม่ใช่เรดฟอร์ด เรดฟอร์ดเบอร์10นี่ใช่ป่ะล่ะ ไม่มันหลงตลอดเลย เห็นเบอร์9เรียกมาซิเยา นะฮะ เอ้ย เห็นเบอร์9 เห็นเบอร์9เรียกเรดฟอร์ดนะฮะ เห็นเบอร์10เรียกมาซิเยาตลอดเลย สลับกันนี่หว่า สเปนนะผม โอ้โห ไม่มาสักที ไม่มาหรอกเชื่อดิ ไม่มาหรอกแต่ก็มาผม เบอร์22ฮะ เบอร์22ไม่นึกว่าอาซาเบอร์7โอ้โห อิสโก้ครับผม สาดีใจฮะ โอ้ ก็ว่าอยู่ นะ อิสโก้พารากอน โอ้โห สาดีใจ นะฮะ ไป 100,000 สุดท้าย โอ้โห แถวบอลยังพอแล้ว อู้ มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์เฉย นึกว่าหมดแล้วนะฮะ ผมก็ว่าหมดแล้วนะ ยังเหลือ ดำมา12ตัวว่ะ ค่อนข้างคุ้มนะ ดำ12ตัวค่อนข้างคุ้มนะ คุ้มจัดๆนะ ขอแถวบนอีกสักตัวดิ ขอแถวบนอีกสักตัว จะเป็นโดก็ได้ อาซาก็ดี ฝรั่งเศส โอ้ จบแล้วถ้าไปฝรั่งเศสนะฮะ 2ครั้ง โอ้โห สุดท้ายแล้ว <laughs> ไม่ถึง2ครั้งอะ ครั้งสุดท้ายแล้วผม เงินไม่พอฮะ อังกฤษมีลุ้นสุดท้าย โอ้โห จบฮะ ดำมา12ตัว ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แถวบนออก ออกตั้ง2 แถว2ออก4 แถว3 แถว4 แถวสุดท้ายออกตัวเดียว <laughs> นะฮะ แถวบนออก2เลวาน แล้วก็ฟานไดนะครับผม โอเค ดูก็ไม่ออก อาซาก็ยังไม่ออกนะฮะ โอเคทุกคน แพ็คนี้บล็อกดอ1ล้านนะฮะ ดูก็ไม่ได้ แต่ได้บอลดำเยอะอยู่นะ 12 ตัวในงบ1ล้านก็เยอะนะ ถือว่าเยอะเลยนะฮะ โอเคทุกคน วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผม ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.